สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาอัปเดตฟิกเกอร์ onepiece ที่จะเข้าไทยในเดือนนี้กันนะครับ มาเริ่มที่งานแรกครับกับ One Piece Rock Fire Selection Fight Volume สอง ซันจิจะมาในท่า pose เอามือล้วงกระเป๋าแบบเข้มๆนะครับ ที่มีจุดเด่นทางด้านเอฟเฟกต์ไฟที่ลุกไหม้ การแสดงสีหน้าของซันจิจะมาในโทนดุดันครับ พร้อมกับปากที่คาบบุหรี่เอาไว้ ส่วนของเอฟเฟกต์ไฟทั้งหมดจะใช้วัสดุเป็นแบบ clear ใสครับ ไฟที่เท้าจะมีการลงสีไล่โทนเข้มอ่อนอย่างสวยงาม และเอฟเฟกต์ที่ฐานจะมีลักษณะปลิวตามแรงลมขึ้นมา มาดูในส่วนของฐานกันครับ จะมีลักษณะคล้ายกับแผ่นไม้บนดาดฟ้าเรือนะครับ ส่วนสูงของซันจิตัวนี้จะอยู่ที่ สิบห้าเซนติเมตร มาที่งานที่สองนะครับ กับ ดับเบิลยู ซี เอฟ One Piece วาโนะคุนิสไตล์สอง เป็น character ตัวละครของกลุ่มหมวกฟางทั้ง ห้า คน ที่จะมีนามิ ซันจิ โอซบ แฟรงกี้ และบุ๊ก โดยทีมของชุดนี้จะมาในทีมนินจาและคุโนอิจิครับ สำหรับเหล่าตัวละครชายจะมาในเซตนินจาสีดำ พร้อมกับพกดาบติดตัวมาทุกคน ซันจิจะมีผ้าปิดปากมาด้วยครับ ลักษณะคล้ายกับชุดเลดสูทของเจ้าตัวเลย ส่วนอุซบจะมาในท่าการใช้วิชานินจาครับ พร้อมที่คาดหน้าผาก ที่จะเป็นสไตล์เดียวกับพวกนินจานารูโตะนะครับ ของตัวแฟรงกี้จะเด่นตรงทรงผมสีฟ้าครับ ที่มาพร้อมกับ headset และรอยสักมังกรบนใบหน้า และทรงผมของบุ๊กจะคล้ายกับเปลวไฟวิญญาณที่ลุกโชนออกมาจากหัวกะโหลกเลยครับ ตัวบุ๊กจะมาพร้อมกับดาบคู่นะครับ ทางฝั่งนามิจะมาในชุดคุโนอิจิสีฟ้า พร้อมกับปืนแกลลิงขนาดใหญ่ ส่วนสูงของฟิกเกอร์เส้นนี้จะเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดเซนติเมตรนะครับ มาในเซตที่ สาม ครับ กับ One Piece King of Artists The Monkey D. Luffy Gear สี่ วาโนะคุนิ ห่างหายไปนานพอสมควรครับกับงาน King of Artists รอบนี้ลูฟี่จะมาพร้อมกับร่างเกียร์สี่ ในทีมของชุดภาควาโนะนะครับ ที่ท่า pose ดูคร่าวๆเนี่ยจะคล้ายๆกับเกียร์สี่ เค โอ เอ เวอร์ชันที่แล้วเลย แต่สำหรับตัวนี้จะดูแข็งแกร่งมากกว่าเดิม ทางด้านแขนขวาของลูฟี่จะใช้เป็นท่าปืนคิงคองยางยืด ในส่วนที่ลูฟี่ใช้ฮาคิจะลงเป็นสีลักษณะเงาครับ พร้อมกับกล้ามเนื้อและเส้นเลือดที่ปูดโปนออกมา ถ้าเราสังเกตดีๆจะมีดาบที่ถูกพกเอาไว้ด้วย แต่ตัวดาบจะถูกบดบังไว้ด้วยกล้ามเนื้อที่ใหญ่ของลูฟี่นะครับ เราต้องมาดูของจริงอีกทีครับว่าตัวดาบนี้สามารถถอดออกมาได้ไหม มีเอฟเฟกต์เสริมตอนแปลงร่างเป็นเกียร์สี่ครับ เป็นควันสีขาวใสที่ถูกติดล้อมรอบตัวลูฟี่ ตัวนี้น่าจะถูกใจแฟนๆงาน King of Artists กันนะครับ ส่วนสูงของลูฟี่จะอยู่ที่ สิบสามเซนติเมตรครับ งานต่อมาจะเป็นงาน Figuarts Zero ครับ ในคลิปนี้จะมี สอง ตัวละครด้วยกัน ตัวแรกจะเป็นอุซบครับ ที่ตัวอุซบจะมาในตอนที่ปลอมเป็นตัวอุซบฮาจินะครับ เพื่อทำการแฝงตัวสืบข่าวในวาโนะนั่นเอง โดยการปลอมตัวจะมีการติดหนวดเขาสีขาวเต็มใบหน้า พร้อมกับที่อุซบเนี่ยแกล้งทำตัวเป็นพ่อค้าครับ หลอกขายน้ำมันคางคกชาวบ้านไปวันๆ ธีมของชุดเสื้อจะมาในชุดสีเขียวครับ กับกางเกงลายขาวสลับดำ มีดาบพกมาด้วยสองเล่มด้วยกัน สำหรับความพิเศษของตัวนี้จะอยู่ที่เพจใบหน้าตอนยิ้มของเจ้าตัวครับ ที่จะมีมาให้เปลี่ยนด้วย แถมพ่วงมาด้วยเพจใบหน้าตอนยิ้มของตัวลูฟี่และชอปเปอร์ครับ ที่เราสามารถนำไปเปลี่ยนกับใบหน้าของเจ้าตัวได้ มาดูที่ส่วนสูงตัวนี้ครับ จะอยู่ที่ สิบสองเซนติเมตร กับราคา สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เยนครับ ต่อมากับฟิกวาซีโร่อีกตัวหนึ่งครับโทนี่โทนี่ชอปเปอร์ในร่างชอปเปอร์เอมอนนะครับ นินจาชอปเปอร์จะมากับชุดสีเขียวสะดุดตาและหน้าตาที่ดูขึงขัง แต่โดยรวมแล้วก็ดูน่ารักมากๆครับ ตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์เป็นดาวกระจายนินจาเสริมมาให้ด้วย อีกทั้งยังมีดาบของนินจาคาดไว้ทางด้านหลังครับ การลงสีเนี่ยจะดูเนียนสบายตา ด้านบนหมวกก็ยังมีสัญลักษณ์ประจำตัวของชอปเปอร์ติดไว้อยู่นะครับ ส่วนสูงของชอปเปอร์ตัวนี้จะอยู่ที่เจ็ดเซนติเมตรครับ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เยน งานต่อมากับ One Piece ดี เอ็กซ์ เอฟ The Grand Line Men Wano Kuni ครับ ที่มาถึง volume แปดกันแล้วนะครับกับเซตนี้ มีออกมาสองตัวละครด้วยกันครับกับแฟรงกี้และชอปเปอร์ แฟรงกี้จะมาในชุดช่างต่อเรือชาววาโนะครับ กับทรงผมตัวด้วงสีฟ้าที่ไม่เหมือนใคร เสื้อผ้าก็จะเป็นโทนสีน้ำเงินทั้งหมดนะครับ พร้อมกับมีผ้าคาดเอวที่โดดเด่นออกมา มีการลงสีเป็นเนื้อโลหะในบางชิ้นส่วนของขาแฟรงกี้ด้วยครับ หมัดทั้งสองข้างเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ครับทำให้เราเห็นถึงความตึงผิวเสื้อผ้าได้เป็นอย่างดี ส่วนบนผิวหนังก็จะมีการ paint รอยแผลเป็นต่างๆครับ หรือแม้กระทั่งเส้นขนหน้าแข้งของแฟรงกี้ด้วยครับ สำหรับแฟรงกี้ตัวนี้เป็นฟิกเกอร์ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่กว่าตัวอื่นในชุด The Grand Line Men นี้เลยครับ ส่วนอีกตัวจะเป็นนินจาชอปเปอร์ครับ มาในชุดฟอร์มเดียวกับงานฟิกอาร์ที่ผ่านมานะครับ แต่ตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าตาที่ดูสดใส ส่วนของหมวกจะมีการไฮไลท์สีเหลืองอมเขียวเล็กน้อย สำหรับส่วนสูงของตัวแฟรงกี้จะอยู่ที่ สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ และชอปเปอร์อยู่ที่ แปดเซนติเมตร เป็นการจับคู่ที่ขนาดแตกต่างกันอย่างสุดขั้วเลยครับ ชิ้นต่อมาจะเป็นงานจับฉลากอิจิบันกุจิครับ ในคลิปนี้จะมี สองชุดด้วยกัน มาดูที่งานจับฉลากชุดแรกกันครับ กับอิจิบันกุจิวันพีซ Girl Collection Hana no Maku นะครับ มีมา สองตัวละครด้วยกันครับ กับโบอาแฮนค็อกและโคมุราสกิ จะเป็นการแต่งตัวในสไตล์ชุดโออิรันนะครับ ซึ่งนับว่าทั้งสองตัวละครเนี่ยมีดีกรีความสวยอันดับต้นๆของวันพีซเลย เริ่มจากรางวัล A ครับกับโบอาแฮนค็อก มาในชุดกิโมโนคลุมโทนสีขาวตัดกับดำ โอบิทางด้านหน้าจะเป็นโทนสีม่วงนะครับ ลวดลายบนตัวกิโมโนจะเป็นดอกไม้สีน้ำเงินประดับอยู่ครับ มีส่วนเสริมเสื้อคลุมที่เป็นวัสดุโปร่งใสคลุมทางด้านหลังอีกทีครับ ลักษณะของโบอาเนี่ยจะมีการเอามือมาเสยผมไปทางด้านหลังเล็กน้อย ทำให้ผมเนี่ยปลิวไสวไปอย่างสวยงามครับ ส่วนสูงของฟิกเกอร์ตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบสามเซนติเมตร รางวัล B โคมุราสกิ ซึ่งตัวเธอจะเป็นโออิรันอันดับหนึ่งในเกาะวาโนะนะครับ เป็นการเปิดตัวฟิกเกอร์งานอิจิบันโกจิครั้งแรกของเธอครับ ส่วนชุดของเธอนั้นจะมาแบบจัดเต็มครับ โดยใช้โทนสีชมพูกับแดง ประดับด้วยลายดอกไม้ โอบิจะใช้เป็นสีเหลืองอ่อนครับ ตัดกับลายตารางที่เป็นสีเหลืองเข้ม ด้านทรงผมของเธอจะประดับด้วยปิ่นทองมากมายครับ พร้อมกับดอกไม้ โดยเธอจะถือพัดที่มีลวดลายสวยงามอยู่ในมือนะครับ ส่วนใบหน้าของโคมุราสกิจะมีรอยยิ้มที่มีความเศร้าเจือปนอยู่ครับ เปิดตัวกับงานจับฉลากครั้งแรกเธอก็ถูกออกแบบมาได้อย่างดีเลยนะครับ ส่วนสูงของตัวเธอนั้นจะอยู่ที่ ยี่สิบสามเซนติเมตร สำหรับรางวัล Last One ของชุดนี้ก็จะเป็นโบอาแฮนค็อกครับ ที่จะมาในชุดเดียวกับรางวัล A เป๊ะๆเลยนะครับ ในส่วนที่แตกต่างก็คือจะเป็นการแสดงของสีหน้าครับ โดยเป็นสีหน้าของคนที่กำลังมีความรักนั่นเอง ใบหน้าของโบอาจะดูเขินอายเล็กน้อยครับ สังเกตได้จากดวงตาของเธอและสีของแก้มที่แสดงออกมา ด้านมือขวาก็จะถูกเปลี่ยนมาเป็นท่าแตะป้องที่ค้างเอาไว้ เส้นผมด้านหลังก็จะมีทิศทางการสะบัดที่แตกต่างจากรางวัล A เล็กน้อยครับ ความสูงของตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสามเซนติเมตรครับ มาต่อกันที่งานจับฉลากอีกชุดนะครับกับ อิจิบันคุจิ วันพีช Hano Dynamic เป็นการรวบรวมรูปแบบการ pose ซีนต่อสู้ของตัวละครต่างๆที่ดูทรงพลังนะครับ มาพร้อมกับ character ยอดนิยมที่ขนกันมาหลายตัวเลยครับ โดยเริ่มที่รางวัล A ครับกับ Monkey D. Luffy ลูฟี่ท่า pose นี้จะเป็นตอนที่ได้ต่อยซีซ่าด้วยความโกรธนะครับ เราจะสัมผัสได้ถึงน้ำหนักของหมัดลูฟี่ที่ดูรุนแรงนะครับ โดยทรงผมและหมวกจะปลิวสะบัดไปทางด้านข้าง การลงสีของดวงตาทำให้รู้สึกว่าได้ถูกจ้องมองไปยังศัตรูข้างหน้า ส่วนสีของกางเกงจะถูกไล่เฟดยีนอย่างสวยงามครับ หมวกฟางลูฟี่ก็จะมีการลง detail ต่างๆได้อย่างละเอียด ตัวนี้มีความสูงอยู่ที่ สิบสามเซนติเมตรครับในท่ากระโดดต่อย โดยการตั้งโชว์จะใช้ Action Base ติดตั้ง figure ไว้อีกที รางวัล B โรโรโนอาโซโล เป็นโซโลซีนที่ฟาดฟันดาบที่ถูกเคลือบไว้ด้วยฮาคิ ร่างกายท่อนบนของโซโลจะโชว์สัดส่วนของมัดกล้ามที่เห็นได้ชัดครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์หลักๆของตัวนี้เลย ดาบทั้งสามเล่มจะลงสีลักษณะของการเคลือบฮาคิไว้ทั้งหมดนะครับ ทางด้านข้างเราจะเห็นฝักดาบของโซโลทั้งสามที่ถูกเหน็บไว้อย่างดีครับ ดูโดยรวมแล้วเนี่ย detail ออกจะดูดีกว่าตัวลูฟี่ด้วยซ้ำนะครับ สำหรับส่วนสูงโซโลจะอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า เซนติเมตร รางวัล C กับซันจิ ซันจิกับท่ากระโดดเตะเสยด้านบนอย่างรุนแรงครับ ตัวนี้จะถูกจัดวางสัดส่วนของร่างกายไว้อย่างลงตัวครับ ทั้งส่วนของขาที่เตะขึ้นไป การวางตำแหน่งของแขนทั้งสองข้าง อีกทั้งทางมือซ้ายก็ยังมีการคีบตัวบุหรี่ไว้อยู่ด้วยนะครับ รายละเอียดริ้วรอยของเสื้อผ้าต่างๆนั้นจะเป็นเกลียววิ่งไปตามแรงเตะครับ มาดูที่เกลียวผมของซันจิก็จะถูกพัดเป็นเกลียวไปทางด้านข้าง ส่วนกระดุมก็จะลงสีทองเอาไว้ และรองเท้าหนังก็จะลงสีแบบเงาให้ดูสมจริงยิ่งขึ้นครับ ส่วนสูงของซันจิตัวนี้จะอยู่ที่ สิบสามเซนติเมตรนะครับ รางวัล D กับโปรเตกัส ดี เอส จะเป็น S ในช่วงแรกรุ่นครับ ก่อนที่จะเข้าร่วมกับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว เราจะเห็นได้ว่ามีไอเทมชิ้นเล็กชิ้นน้อยต่างๆ ถูกประดับไว้อยู่รอบตัว สัดส่วนของกล้ามเนื้อถูกปั้นโมเดลออกมาได้อย่างสวยงามครับ แต่ที่น่าเสียดายก็คือรายละเอียดต่างๆจะดู drop ลงไปสักหน่อยในส่วนของเสื้อผ้านะครับ จุดเด่นของตัวนี้ที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนจะอยู่ในส่วนของเอฟเฟกต์หมัดไฟครับ ที่ทำออกมาได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว สำหรับส่วนสูงของ S นั้นจะอยู่ที่ สิบแปดเซนติเมตรนะครับ รางวัล E กับทาฟังก้ารอครับ มาในร่างที่สะบักสะบอมจากการต่อสู้กับโดฟามิงโกครับ ในภาคเดโรซานั่นเอง เสื้อผ้าของรอเราจะเห็นได้ถึงการฉีกขาดครับ ทางแขนขวาจะมีผ้าพันแผลพันเอาไว้ เป็นผลมาจากการรักษาแขนข้างที่ถูกตัดออกไปครับ มือซ้ายของรอนั้นจะถูกตั้งท่าเตรียมใช้ความสามารถจากผลปีศาจ การดีไซน์ดวงตาของรอในซีนนี้จะจ้องมองไปยังศัตรูด้านหน้าด้วยความโกรธนะครับ ส่วนสูงของตัวรอจะอยู่ที่ สิบห้าเซนติเมตรครับ มากันที่รางวัล F ครับกับแซงคูด โดยซีนนี้จะเป็นตอนที่แซงคูดประกาศให้หยุดสงครามที่มารินฟอร์ดนะครับ หลังจากที่เจ้าตัวได้ใช้ดาบหยุดหมัดของอาคาอินุ ที่กำลังจะต่อยใส่โคบี้นั่นเองครับ ดูจะเป็นท่าโพสเรียบๆนะครับ แต่รู้สึกได้ถึงพลังที่แซงคูดได้ถูกเก็บซ่อนเอาไว้อยู่ ตัวนี้จะโดดเด่นด้วยเสื้อคลุมด้านหลังขนาดใหญ่นะครับ เป็นฟิกเกอร์ที่มาในซีนเด่นของแซงเลย สำหรับความสูงของตัวนี้จะอยู่ที่ สิบหกเซนติเมตรนะครับ มากันที่รางวัล G ครับกับยูตัสคิด ที่มาพร้อมกับรอยแผลเป็นต่างๆในทั่วร่างกาย กับแขนซ้ายที่ตอนนี้กลายเป็นมือโลหะขนาดใหญ่ไปแล้ว การออกแบบหน้าตาของคิดออกจะดูบ้าคลั่งนะครับ เป็นการเตรียมกระโจนเข้าหาตัวศัตรู สำหรับสีสันของตัวคิดก็จะมีออกหลายเฉดสีครับ ทั้งโทนสีเลือดหมู สีเขียวและสีดำ อีกทั้งตรงมือด้านซ้ายก็จะลงเป็นสีโลหะทั้งหมดนะครับ เสื้อคลุมจะถูกออกแบบให้มีลักษณะดูเป็นขนเฟอร์ครับ ที่จะดูนุ่มปุยทั่วทั้งตัว สำหรับส่วนสูงของตัวคิดนั้นจะอยู่ที่ สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ มาที่รางวัล Last One ครับกับ Monkey D. Luffy Fire Pistol นะครับ โดยตัวฟิกเกอร์ของลูฟี่ตัวนี้จะเหมือนกับงานรางวัล A แทบทุกอย่างครับ เสริมมาเพียงแค่เป็นการใช้ท่าหมัดปืนไฟ มาดูที่ข้อแตกต่างนะครับ ที่แขนซ้ายของลูฟี่รางวัล A นั้นจะเป็นสีผิวแบบปกติครับ แต่ตัว Last One ก็จะมีการเคลือบฮาคีเข้าไปด้วย พร้อมกับมีเอฟเฟกต์ไฟเสริมเข้าไปที่หมัดนะครับ ความสูงของลูฟี่ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สิบสามเซนติเมตรเท่ากับรางวัล A เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับผม สวัสดีครับ